พระราชกุมารทรงพระนามว่าอภัยขึ้นครองราชย์ในเกาะนี้ในปีนั้นนั่นเอง พระเจ้าอภัยเสวยราชย์อยู่ในเกาะนี้ครบ20ปีบริบูรณ์ในปีที่17แห่งรัชกาลพระเจ้าสุสูนาคะซึ่งเสวยราชย์อยู่ในชมพูทวีปนั้น คราวนั้นธามริกาพระนามว่าปกุณฑกาภัยได้ยึดเอาราชสมบัติในปีที่20แห่งรัชกาลพระเจ้าอภัย ผู้ครองราชย์อยู่ในคราวนั้นพระเจ้าปกุณฑกาภัยครองราชย์อยู่ในเกาะนี้ครบ17ปีบริบูรณ์ในปีที่16แห่งรัชกาลพระเจ้ากาลาโศกซึ่งเสวยราชย์อยู่ในชมพูทวีปนั้น17ปีเหล่านั้นรวมกันอีก1ปีถัดมาจึงเป็น18ปีพระเจ้าปกุณฑกาภัยได้สวรรคตในเกาะนี้ในปีที่14แห่งรัชกาลพระเจ้าจันทรคุตซึ่งเสวยราชย์อยู่ในชมพูทวีปต่อจากนั้นพระเจ้ามุสีวะก็ขึ้นครองราชย์ในเกาะนั้นพระเจ้ามุสีวะได้สวรรคตในเกาะนี้ในปีที่17แห่งรัชกาล พระเจ้าอโศกธรรมาราชซึ่งเสวยราชย์อยู่ในชมพูทวีปนั้น ต่อจากนั้นพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะก็ขึ้นครองราชย์ในเกาะนี้ อันหนึ่งเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วพระเจ้าอาชาติศัตรูเสวยราชย์ได้24ปีส่วนพระเจ้าอุภัยพัฒน์เสวยราชย์ได้16ปี พระเจ้าอนุรุทธะและพระเจ้ามุนทะเสวยราชย์ได้8ปีพระเจ้านาคทัสกะเสวยราชย์ได้14ปี พระเจ้าสุสูนาคะเสวยราชย์ได้18ปี พระเจ้าอโศก พระราชโอรสของพระเจ้าสุสูนาคะนั้นนั่นแลเสวยราชย์ได้28ปี พระราชาผู้เป็นพระเจ้าพี่น้องกัน10พระองค์ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอโศกเสวยราชย์ได้22ปี ภายหลังแต่การแห่งพระราชาผู้เป็นพระเจ้าพี่น้องกัน10องค์นั้นมีพระราชา9พระองค์ทรงพระนามว่านันทะ เสวยราชย์ได้22ปีเท่านั้นพระเจ้าจันทรคุตเสวยราชย์ได้24ปี พระเจ้าวินทุสารเสวยราชย์ได้28ปีในที่สุด รัชกาลแห่งพระเจ้าวินทุสารนั้นพระเจ้าอโศกก็ขึ้นครองราชย์ ในการก่อนแต่การทรงอภิเษกพระเจ้าอโศกนั้นครองราชย์อยู่4ปี ในปีที่18จากเวลาที่พระเจ้าอโศกทรงอภิเษกแล้ว พระมหินทเถระก็มายืนอยู่ที่เกาะนี้ คำนี้ว่า พระมหินทเถระมายืนอยู่ที่เกาะนี้ในปีที่236พรรษา นับมาแต่ปีที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานดังนี้บัณฑิตพึงทราบตามสายราชวงศ์ของพระราชาในชมพูทวีปนั่นดังพรรณนามาชนี้ ก็ในวันนั้น ที่เกาะตัมพปนิทวีปมีงานนักขัตฤกษ์ในเชษฐมาสต้น